รถเก๋งเล็กขับง่ายขับสบายประหยัดน้ำมัน วันนี้แนะนำเป็นแบรนด์มิตซูบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็น MITSUBISHI MIRAGE เครื่องยนต์ 1.2 GLX ปี 2021 คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้ได้หน้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ยางใหม่ด้วย ในส่วนของยางนะคะ ยางเป็นปี 2024 เลยค่ะ ลูกค้าสามารถใช้ต่อได้เลยนะคะ 1 ปี 2 ปีใช้ได้ยาวๆเลย เรามาดูในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารด้านคนขับบ้างนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกเลขไมล์น้อยดูเลขไมล์ก่อนดีกว่า เลขไมล์ 19,000 โล สามารถเข้าศูนย์บริการมิตซูต่อได้เลยทั่วประเทศสำหรับภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะใหม่สะอาด แล้วก็มีจอกลางให้แบบนี้เลยได้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายมากๆ คันนี้เครื่องยนต์ 1.2 ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยค่ะ เป็น 5 ประตูนะคะสำหรับคันนี้เป็น 5 ประตูสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้ถ้าลูกค้าอยากจะใส่ของเพิ่มมากขึ้น แนะนำให้พับเบาะไปได้เลย เบาะสามารถพับได้ ในส่วนของราคานะคะ คันนี้ก็เป็นราคาที่ประหยัดมากๆเลย นอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้ว ก็ได้ราคาประหยัดเช่นกัน 309,000 บาท เรทผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ตลอดอายุสัญญา คนที่มีฐานเงินเดือนเริ่มต้น 12,000 บาท สามารถซื้อคันนี้ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ถึงเรทผ่อนจะไม่แพง ราคารถจะไม่สูง แต่บอยรถบ้านยังมีการรับประกันเหมือนเดิม รับประกันโครงสร้างเดิมๆ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถคันนี้ไปเป็นเจ้าของนะคะ ทักหาเซลแนนได้เลยค่ะ